เอาเดี๋ยวนะ กำลังจะตีผึ้งหลวงครับ ผึ้งหลวง ต่ำมากครับ ผึ้งรังนี้ เกือบติดดิน กำลังจะตีครับ ประมาณ ความสูงประมาณ 2 เมตรครับ อ่ะ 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 จับกล้องให้หน่อย อ่ะ ถ่ายแล้วนะ ใส่ถุงมือก่อน ใส่ละ ถุงมือไปไหน
ไปก็บ่เห็น
ถ่ายเลย ถ่ายยาวๆ เลย ถ่ายยาวๆ
ครับ ดู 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 วันนี้เป็นวันมีโชคแต่เช้าเลยวันนี้ อาจจะได้มากหรือน้อยก็คอยชมกันนะครับ วันนี้รังนี้เป็นรังที่สองแล้วครับ
เอาคลิปไปขายหน่อย
รังที่สองแล้ว เราทำงานกันร่วมกันสองคนเป็นทีมครับ มันจะมากจะน้อยคอยชมเอา ครับ แม่มันก็ยังขยับตัวแล้วครับ เราจะทำงานแล้วเดี๋ยวนี้ รออีกสักครู่ครับ
ถ่ายต้นหนุนเลย
อากาศก็ร้อนมากครับ ดูครับดู
โอเค
นี่ครับ จะทำงานนะครับ ถ้าได้เยอะก็ วันนี้เป็นวันที่เราอาจจะกลับบ้านได้ สองรัง
ดู ดูวิธีเอา
ดูครับ ดู เทียครับ โอ้ แม่ ตัวแม่ของมันเยอะครับ เยอะ เยอะมาก อันตรายมากครับ ผู้ที่ไม่ชำนาญอย่าเลียนแบบนะครับ อันตราย นี่เขาชำนาญมากครับ สูงต่ำก็เอามาเยอะแล้ว
นี่ครับ
ครับ อันนี้เขาเก่ง ประสบการณ์มาก หลายสิบปี สูงต่ำเขาไม่กลัวครับ
เขาได้หมด
ครับ เขาหาผึ้งเลี้ยงเมียเขา เมียสองคนครับ นายพรานคนนี้เก่ง เก่งทั้งเอาผึ้ง เก่งทั้งเอาเมียน้อยครับ <laughs> ฮะ
ดูเลย
ดูครับ ดู เขาจะทำงานแล้วครับ เอาปีนขึ้นไป โอ้โห โห โห ไม้อะไรหล่นลงมานี่ โอ้ โอ้ ทำแล้ว ชมครับ ชม โอ้ โอ้โห โอ้โห มีน้ำไหม มีแต่รัง ฮะ เอ้า น้ำไม่มีบ่ โอ้ เอายังไง มีนิดเดียว มันแก่มาก มันจะล้างทิ้งแล้ว ดู ดูครับ ดู ดูครับ ดู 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 เยอะมากครับ เยอะมาก อันตรายครับ ฮะ ฮะ เออ เขาไม่ใช้ควันไฟนะครับ เขาทำให้มันอยู่ได้อีกครับ ปีหน้าจะได้มาเอาใหม่อีกครั้ง เขาเก่งมากครับ คนนี้เก่งมาก ทำแล้วครับ เขาทำแล้ว เออ เออ โอ้ย มันทิ่มมือครับ มันทิ่มมือ <laughs> อันตรายมากครับ ดู ดูครับ ดู ถุง ถุง ถังไม่มีครับ ถังเต็มแล้วครับ มีถัง เอาถุงใส่ เอาถุงใส่ครับ ตรงนี้ถุง มีน้ำหรือไม่มีก็ไปชมมัน ดูครับ ดู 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 พรานนี้เขาเก่ง เก่งมากครับ ดูสิครับ อย่าเลียนแบบนะครับ อย่าเลียนแบบ ผู้ที่ไม่มีประสบการณ์อย่าทำครับ อันตรายมาก เขามีความสามารถเฉพาะตัวครับคนนี้ ดูครับ ดู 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 โอ้ ปาดแล้วครับ ปาดแล้ว ปาดแล้ว ดูน้ำ ดูน้ำ เยอะไหม เยอะไหม ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ประมาณ 6 ขวดครับ 6 ขวดได้ 6 ขวดได้ไหม พราน ได้ครับ ได้ อ๋อ ลง ลงแล้วครับ ลงแล้ว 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 เอา ค่อยลง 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 อันตรายมากครับตัวนี้ อย่าเลียนแบบ อย่าเลียนแบบ โอ้โห ดับไฟให้เรียบร้อยครับ ดับควัน ดับควัน
ดูผลงาน
ดูผลงานครับ ดูผลงาน
ถ่ายเอาค่อยได้ไหม นี่ครับ
นี่ครับ เก่งมากครับ เก่งมาก โอ้ เก่งครับ เก่ง อ้าว โอเคครับ โอเค ผ่าน ผ่าน
จบ จบ
ก็บ่ได้
เอาเถอะ เถอะ
เก๋เนาะ เสือได้เสือกับถุง